แต่ข่าวล่าสุดในวงการนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่ามีโลกคู่ขนานซึ่งเวลาเดินย้อนกลับ ซึ่งทุกๆคนที่ดูอยู่ตรงนี้ก็คงไม่เข้าใจกันหรอก ส่วนตัวผมเข้าใจเรื่องนี้ไหม ไม่ นั่นคือในส่วนของทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่ในส่วนของผม ทฤษฎีเส้นเรื่องเป็นทฤษฎีที่ผมใช้และเชื่อมั่นมากที่สุด สวัสดีครับผมเชนเอง ตรงนี้ผมขอบอกทุกๆคนก่อนนะว่าทฤษฎีหมายถึงสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ แต่ยังไม่ได้ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ ถ้าสมมติว่าคุณเจอใครสักคนที่แม่งกำลังเถียงว่าทฤษฎีพวกมึงมันไม่จริงโลกมันไม่ได้เป็นทรงกลมแต่มันเป็นลาดต่างหากนั่นแหละยิงมันได้เลยไอ้พวกคิดต่าง มึงแหละตัวดีเลยไอ้หัวเผด็จการ ไม่มีทฤษฎีไหนถูกหรือผิด มันแล้วแต่คนว่าจะเชื่อแบบไหน ทฤษฎีของโลกคู่ขนานคือ ตัวคุณแต่ต่างออกไป มีอยู่วันหนึ่งคุณตื่นเช้าขึ้นมา ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือจักรวาลที่หนึ่งพวกเราจะลองมาดูอีกหลาย ๆ จักรวาลดู มีอยู่วันหนึ่งคุณตื่นเช้าขึ้นมา แต่คุณเป็นผู้หญิง มีอยู่วันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาบนเรือเพราะคุณเป็นโจรสลัด มีอยู่วันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาตอนเช้า ปกติ แต่คุณฉี่แตก มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน วันเดียวกัน ทุกอย่างอยู่ในจุดเดียวกัน แต่มีความแตกต่างในแต่ละจักรวาล ผมรู้ ผมอธิบายได้ห่วยแตกมาก พวกคุณไม่เข้าใจกันหรอก แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับจักรวาลเหมือนกัน คนอื่นๆ หรือคนที่อยู่ในดอมต่างๆ ก็น่าจะรู้จักคำว่า AU พูดถึง AU ก็สะดุ้งกันใหญ่เลยมึง AU หรือสิ่งที่เรียกเต็มๆว่า Alternate Universe สำหรับคำนี้จะใช้กันอย่างแพร่หลายมากในการเอาเนื้อเรื่องของการ์ตูนนั้นๆ มาแต่งในอีกเส้นทางหนึ่ง ตัวอย่างเช่นโดราเอมอน ปกติแล้วโดราเอมอนจะเป็นคนคอยดูแลโนบิตะ แต่ในอีก AU หนึ่งโดเรมี่เป็นพี่สาวของโดเรมอน โดยที่โดเรมี่ต้องมาคอยดูแลโนบิตะ หรือตอนที่ชื่อว่าดาวเคราะห์กับตาลปัตรที่เพศของทุกคนสลับกัน และทุกสิ่งทุกอย่างถูกสลับกันหมด โนบิตะจากเรียนไม่เก่งกลายเป็นอัจฉริยะ มึงต้องโง่ขนาดไหนวะเนี่ยถึงอีกจักรวาลหนึงกลายเป็นอัจฉริยะเนี่ย ส่วนไจแอนท์ก็กลายเป็นนักร้องเสียงเพราะซูนิโออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอธิบายไปขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกให้นึกถึง Spider-Verse จากค่าย Marvel ก็ได้ อันนั้นโคตรเห็นได้ชัดเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคำว่า AU มันมีมาค่อนข้างนานแล้วนะ แต่ Undertale ค่อนข้างจะมี AU เยอะพอสมควร คนอื่นๆเลยตีโพยตีพายไปว่ามันมาจาก Undertale แต่ยังไงก็ตาม ผมจะแนะนำเพื่อนของผมให้รู้จักอีกคน
อื้อหือ <coughs> พี่เขาอธิบายได้แบบสุดยอดอยู่นะ ก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเขาอธิบายยังไงก็คือเขามาจากไทม์ไลน์ไหนก็เถอะนะ แต่ แบบเนี้ยมันดูงงๆมึนๆนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็ไม่ยุ่งดีกว่า เดี๋ยว เราตายงั้นคอมเมนต์ถามเขาหน่อยละกัน ว่าโลกคู่ขนานมันมีความหมายว่าอะไร ทำไมถึงต้องมีแบบนี้ ก็นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปเสือก หรือเข้าไปยุ่งกันนะ เออขออภัยที่ต้องดักที่ใช้คำที่ไม่ดีด้วยนะครับเพราะต้องขออภัย เพราะว่าแสบคอ <coughs> ขอโทษ <laughs> เอาล่ะเราก็แบบวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือไทม์ไลน์จักรวาลของพวกเราตอนนี้ วันนี้ Ink the คาราฟิซานนั้นไม่มีอะไรมาก ก็คือเราจะมาอธิบายซ้อน จากของรุ่นพี่ของเขาแล้วกันนะว่าไทม์ไลน์มันคืออะไร ก็คือที่จริงแล้วไทม์ไลน์ก็คือโลกคู่ขนานที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงได้ ถ้าหากเรามีประตูมิติข้ามมิติอะ จะว่าไปอย่างหนึ่งเลยนะ แต่ก็เกี่ยวข้องกันอะมันก็ไม่ต่างกัน ถ้าไม่ต่างกันแล้วทำไมเราจะอยู่ในโลกฉบับเดิมๆ ก็คือถ้าหากเราคิดไปไกล ก็คือการที่ทำเจ้าสิ่งที่แตกต่างกันไป มันจะทำให้ AU นั้นถูกสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะฉะนั้นก็คือ พี่เขาโคตรดีอ่ะ ก็คือ Ink the คาราฟิซันก็มีไทม์ไลน์ที่ผม ก็ที่จริงแล้วฉันก็ถูกสร้างที่จริงว่าไทม์ไลน์มันถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือ ความคิดของคนที่สร้างขึ้นมานั่นแหละ โคตรก็ฉลาดเลย ก็นะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกติ มันไม่แปลกแล้ว มันปกติอยู่แล้ว ใช่ มันปกติอยู่แล้วล่ะนะ โคตรดี เอาล่ะถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ช่วยกดไลค์และกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่า โควิดติดเก๊กันจ้า ไม่มีอะไรหรอก แสบคอ อ่ะ งั้น บ๊ายบาย ซาโนยาระ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย